สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับหลักสูตรเนื้อหาวิชานะคะ หรือว่า Subject Matter Curriculum นะคะ ค่ะ ความหมายของหลักสูตรวิชานี้นะคะ ก็คือหลักสูตรนี้จะเน้นเนื้อหาวิชาการเป็นหลักนะคะ จะทำการเรียนการสอนลักษณะบรรยายค่ะ โดยมีครูผู้สอนนะคะ เป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอนค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงลักษณะสำคัญของหลักสูตรนี้กันค่ะ หลักสูตรนี้นะคะสามารถส่งเสริมพัฒนาการตามที่ตั้งจุดหมายไว้ได้ค่ะ โดยทั่วไปนะคะ หลักสูตรนี้ไม่คำนึงถึงผลที่จะเกิดแก่สังคมเท่าใดนักค่ะ เราจะเน้นการถ่ายทอดเนื้อหาของแต่ละรายวิชามากกว่าค่ะ มีความเป็นเอกเทศในตัวเองนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับวิชาอื่นๆค่ะ เน้นการจำเนื้อหาค่ะ ไม่สนใจกิจกรรมนอกหลักสูตรค่ะ แล้วก็การประเมินผลนะคะ เราจะมุ่งความรู้ต่างๆ จากที่ได้เรียนมาค่ะ ค่ะ ข้อดีของหลักสูตรเนื้อหารายวิชานี้นะคะ ก็คือเนื่องจากเรามีการจัดเรียงเนื้อหาอย่างเป็นระบบอย่างเป็นขั้นตอนนะคะทำให้การเรียนการสอนจะทำได้โดยง่ายค่ะ แล้วก็ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ การประเมินผลการเรียนรู้นะคะทำได้โดยง่ายเช่นกันค่ะ เพราะว่ามุ่งเน้นการประเมินความรู้ที่ได้รับเป็นสำคัญค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดถึงข้อจำกัดกันบ้างนะคะ เนื่องจากหลักสูตรนี้นะคะ จะเน้นเนื้อหาวิชาการมากกว่าค่ะทำให้ผู้เรียนนะคะไม่สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในสังคมค่ะ และทำให้ผู้เรียนนะคะไม่ได้รับการส่งเสริมทางด้านอารมณ์และสังคมเท่าที่ควรด้วยค่ะ และเนื่องจากเป็นการเรียนการสอนแบบเน้นเนื้อหาวิชาการนะคะ ไม่สนใจการเรียนรู้หรือประสบการณ์ด้านอื่นๆ นอกบทเรียนนะคะ นักเรียนไม่ค่อยมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นเป็นของตัวเองค่ะทำให้มองไม่เห็นภาพรวมของสิ่งที่เรียนรู้ค่ะ ดังนั้นการสอนแบบบรรยายเนื้อหาวิชาการนี้นะคะ จะส่งผลให้ผู้สอนละเลยความสนใจของผู้เรียนค่ะ และผู้เรียนนะคะเกิดความเบื่อหน่ายต่อการเรียนด้วยค่ะ